โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่เขาชื่ออะไรนะ
ตายแล้วทั้ง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เปลวกับเลวเหมาะสมแล้วล่ะ
ไอ้เปลวครับไอ้เปลวเรียกเปลว
โอ้อันนี้อีเลว
อะอย่างนี้แล้วกันนะ
อีเลว
อะอย่างนี้แล้วกันทุกคนวันนี้ถือว่าเรามาพักผ่อนกัน หอมปากหอมคอ ใครจะอยู่ที่นี่อยากกับคุณเล็กกับคุณเปลวก่อน
หนูค่ะ
ก็อยู่
เปลวจ้ะ
เปลวกับเกลเข้ากันเลยค่ะ
ที่ต้องไปขึ้นมีดก่อน ขอลาไปก่อนวันนี้สนุกมากค่ะกับประเทศ
เอกลักษณ์
เดี๋ยวน่าจะถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาเดินเล่นบ่อยๆมาเล่นกันได้นะคะ
ก็อยากจะเดินบ่อยๆ
เซิร์ฟดีมากการันตีการันตี
ถ้ามีโอกาสในอนาคตถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาลงอยู่เบบี้
จะอยู่ที่นี่
สบายหรือเปล่าคะชวนด้วยนะ
ยุคบอสมินหรือเปล่าอันนี้
พี่ชอบ
มิเกลไปเถอะจ้า
ไม่เอาค่ะอยากอยู่ที่นี่
เราไปดู
ไม่ต้องไปเถอะจ้า
จะแก้ใครอ่ะ
ไปสิ
งั้นเราไปบ้านนะไว้เปลว
ไปแล้วเหรอคะคุณเปลว
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกัน
อ๋อทำไมไปเร็วจัง
อ๋อเปล่าผมอยู่กับเพื่อนนี่แหละไม่ได้ยังไม่ได้ไปไหน
มิเกลไปเถอะจ้ามิเกลไปเถอะ
เพื่อนพี่
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ประมาณ4 ทุ่มกว่า
โอ้โหเต็มดอก
ขออยู่ด้วยไหมคะคุณเปล
อันนี้เพื่อนพี่เหรอ
เข้าหอนอนคืออะไร
จะไปฮอกวอตส์ตอนไหนไม่
น่าจะอีกสักพัก
โอ้หนูกระเพกเลยนะเมียต่อยฉันน่ะ
ตายไปเถอะมิเกลหล่อนก็ตายไปเลยมิเกลหล่อนก็ตายไปเลย
พี่หมอหน้าหนู
ใครมีรถบ้างอ่ะ
ที่นอนหน้าหมูคืออะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
พี่หมอหน้าหนูค่ะ พี่โลสวัสดีนะ
สวัสดีครับน้องเกล
พี่จะไปลองสี
ดีค่ะ พี่เหรอเนี่ยหนูเห็นนี่ค่ะหนูเห็นแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นพี่
ก็ผมทรงเดิมนะผมทรงเดิม ปกติหนูอ้าปากค้างด้วยเหรอ
ฮะ
ปกติหนูอ้าปากค้างด้วยเหรอ
ตกใจค่ะก็เลยอ้าปาก
เป็นไงเพื่อนเพื่อนพี่ร้องเพลงพอไหม
ฮะนั่นเพื่อนพี่เหรอ
ใช่เพื่อนพี่จาก
ค่ะเพราะ
โรงเรียนเวทมนต์
แบบนึกว่านักร้องมาร้องอ่ะ
พี่เพิ่งคุยกับข้าวเมื่อกี้เองว่าเขาเป็นนักร้องที่พี่แบบว่า
อยู่นะพี่ชายชนะช่วย
อ๋อ อยู่นะ ว่าเป็นนักร้องที่ร้องเพอที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาแล้ว
เพราะจริงแบบเสียงละมุนมาก
ใช่ แล้วทำไมวันนี้มาเที่ยวนี่ได้เนี่ย
หนูมากับเพื่อนๆนี่ไงมากันทั้งเบบี้บีเลยมากันหลายคนค่ะ เมืองเปิดวันแรกด้วยค่ะ ก็เลยมากัน
โอเคเดี๋ยวนี้แต่งตัวแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย
ฮะ หมายถึงแต่งตัวยังไงคะ หนูก็ใส่ชุดเดียม
ชุดเอียมเนาะโอเค
ใช่ค่ะ หรือว่าแต่แบบแต่งตัวโป๊เหรอ
เพื่อนพี่โดนหิ้วไปแล้วพี่
ไม่ครับไม่ครับน่ารักดี น่ารักดีน่ารักดี ใครหิ้วไปอะ
ฮะ
มันอะไรยังไง
เป็นอะไรพี่อะเป็นอะไรกอดอกเพื่อ
ไปคุยด้วยเนี่ยถึงจะต้องไล่ต่อยพี่เลยเหรอคะ ไอ้หนุ่มนั่นมันใครกันคะ
ก็แค่เจ้าพี่โนอะ เออใครๆก็ พี่ อยู่นะก็รู้จักก็พี่
ไม่รู้จักด้วยสักอยู่นะไม่เห็นมาไล่ต่อยพี่เลยตอนที่ไปคุยกับเขาทำไมหนูต้องมาไล่ต่อยพี่ด้วย
หนูก็แค่ต่อยเฉยๆไม่มีเหตุผลแค่ทักทาย
ทักทาย
ใช่ค่ะ
หนึ่งแผลนะน้องเกล
เหมือนที่ลูกพี่ทักทายหนูไง
ลูกพี่ทำร้ายหนูเหรอคะ
แต่ลูกพี่ไม่ได้ทำแค่ต่อยลูกพี่เอาอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ฟาด
ฟาดช่วง
ไปไหนต่อจ้าไปขึ้นอาวุธกันต่อไหม
ไม่ขึ้นแล้วเนี่ยมีแล้วเอาจริงๆ
มีกันหมดแล้ว
มีแค่นี้ก็โหดแล้วเพราะว่าเดวแบบ
ไม่ใช่ หมายถึง
อ๋อที่นู่นเหรอ ได้
ใช่จ้ะ
ได้เพราะว่าถ่ายรูปแล้วเต้นแล้วด้วย ชอบทรง
feel ดารา feel influ
พี่จำไม่ได้เหมือนกันจ้ะ
อยากได้มีทรงที่นู่นบ้างทรงเนี่ย
ไม่แน่ใจ
เหมือนจะมีนะ
เอา ทรงนี้เดี๋ยวจะไปใส่ เดี๋ยวจะเอา
ปะ
แล้วพี่คนนั้นอ่ะ
แต่วันนี้คือวันพักผ่อนนะคะทุกคน
ไม่เสียงพี่บูลลิงอยู่ไหนก่อน
นี่ไง
นี่ไงพี่ลิงเปลี่ยนสีผมมา
มั่วแล้วพี่บูลลิงผมดำ
ว่ายังไงจ๊ะได้ฉันไหมน่ะ
อันนี้ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ใครเห็นพี่พุกาลิงหรือเปล่า
พี่พุดดิ้ง
อ๋อคุณไอริน
ทำไมอ๋อคุณไอริน สวัสดีค่ะ
สวัสดีเนอะ
ออกไปจากพี่สาวฉันนะ
อ๋อสรุปคุณมิเกลมัวเนี่ยจะกำเนิดไหมคะที่นั่นจะได้เขียนให้ค่ะ
หนูกำเนิดหนูจะเป็นน้องสาวของ
เพราะว่าวัน
ของนางมะเขือเทศหนูอยากเป็นผู้วิเศษ
โอเคเป็นลาพิลัสเนอะ
หนูอยากเป็นผู้วิเศษ
เลยค่ะปิ่นโตฉันฝากเช็คของ
แต่ว่าหนูของไม่เอาพี่ปิ่นเขียนให้เนี่ยพี่ปิ่นบอกพี่ปิ่นเขียนให้
เขียนให้ได้แต่เธอต้องเอางั้นเอาของพี่มาเอาของพี่ลาล่า
อะไรนะครับ
ให้ฉันดูด้วยเพราะฉันต้องเขียนให้มันเชื่อมกันไง
คุณ
เอล
ไอหมอนี่อยู่แล้วนี่
อะไรเอลหรือเวลวะของเขามาให้หน่อย แล้วปิ่นเขียนให้
มาริเวลเธอชื่อมาริเอล
ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันน่าจะต้องไปทำภารกิจที่นู่นน่ะ
เจอกันค่ะ
เห็นอีแก่ไอเจนนะ
เจอกัน
ก็จะไปแล้ว
ไปว่าเขาแก่ได้ยังไงเขาเป็นรุ่นพี่เราตั้ง2 ปีเลยนะมาริเอล
เอาไว้เจอกันนะ
แก่แล้วแก่เลยอ่ะ
แต่แกโดนฉันแน่แหละที่นู่นน่ะ
พี่หันหน้ามาสิ
เล่นกับใครอยู่ฉันจะไปแย่งให้หมดเลยเนี่ย
ตายจริง
ตายจริง
เป็นอย่างนั้นเองสิ
อยากเป็นวีล่า
อันนี้หนูกระเป๋าเบอร์อะไรนะ
เลย
ไม่เห็นพี่ดิ้งไหมอ่ะ
ไปแล้วตมแล้ว
ฉันไม่เห็นเลย คุณมอร์นิ่งสตาร์คุณจะทำอะไรต่อ
ฉัน
พี่โนมาเที่ยวเหรอคะ
ฉันจะสั่งข้าวกินแต่ฉันหิวข้าวฉันร้องท้องร้องเข้าไม่ด้วยจ้ะ
โนกระเป๋า83นะ ขอบคุณค่ะ
ไปเจอกัน
หนูก็เพจใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไปต่อนะ64ป่ะ
ครับ
ไอ้รถพี่จีด
640 คน
ฉันไปแล้วจ้ะมิเกลมัวเจอกันนะจ๊ะ
เดี๋ยว แคปทรงผมก่อนขอดูแป๊บ
มา
ฉันจะเอาไปใช้
ได้เลยจ้ะน่าจะอยู่หลังๆ
โอ้โหขนตา
มันอยู่หลังๆนะถ้าจำไม่ผิดน่ะ
โอเคเรียบร้อย
โอเคจ้า
ค่ะ
ชื่อข้าว
ข้าวชื่อโนโนลิน
ว่าไงดาวเว่น
มาริวาซี่โอ้ยไม่ใช่
ฮะ
เอ้ามันมีพอร์ตเหรอ
ใช่ใช่ครับ มันต้องซื้อที่ร้าน
มี airdrop อีกทีกี่โมงอ่ะ
คือ น้องตัวเองตะเพกตั้งนานไม่ให้น้องสักก้อน
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
คือหนูตะเพก
กระเป๋าอะไร
อยากเล่น airdrop อยากเล่น airdrop
182
ให้ก้อนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
หนูได้ตั้ง3ก้อนน่ะ
อีวิสกี้
อ๋อก้อนหนึ่งดีแล้วเจียวดีแล้วจริงๆเนี่ย
ก็ข้าวบอกพี่ว่าขออะไรก้อนหนึ่งนี่ก็ให้ก้อนหนึ่งไง
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
แล้วมันหมดแล้วเหรอ
เราต้องเข้าไปเล่นที่นู่นเหรอมันจะ airdrop แล้วนี่หรือ airdrop ไปแล้วเนี่ย
airdrop เล่นไปแล้วค่ะ
ประมาณ4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม
โอเคโอเค
แล้วหนูตื่นไปได้เลยเหรอถ้าหนูตื่นไปเล่นตอนนี้หนูจะโดนศาสตราจารย์ดุไหมอะที่ไม่เข้าเรียนไม่ไปสอบ
ข้าวมันสอบแล้วนะแต่ว่า
ก็ใช่ไงหนูจะโดนดุไหมถ้าหนูเข้าไปช่วงนี้ไปเดินเล่นอะ
ไปเดินเล่นได้ไม่โดนอะไรเลยก็คือซ้ำชั้นอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าทำไมเธอถึงไม่เข้าเรียนไม่อะไรอย่างเงี้ยหนู
มันน่าจะยังทันนะข้าวแบบว่าไปสอบอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องตอบถูกก็ได้ไม่มันสอบย้อนหลังได้มันเพิ่งผ่านสัปดาห์สอบเอง
หนูไม่ได้เข้าเรียน
วิชาอะไรปรุงยานะ
ใช่มันหนูไม่ได้เข้าบังคับอ่ะ
มันมีสิทธิพิเศษอยู่หลายอันเลยอะถ้าลองไป
คืออะไรอ่ะ
ศาสตราจารย์อะถ้าคุยได้ตามโลเขาจะส่วนมากเขาจะให้
ใช่เหรอ
อืม
โอเค
ไม่ไปเล่นเหรอครับ
ค่ะ
พี่เชล
หนูเหรอคะ
ใช่ป่ะนะ
หนูเล่นไม่เก่งค่ะเดี๋ยวหนูดูอยู่ว่าจะไปเล่นดีไหม
เอ๊ะ
พี่โนเล่นอยู่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเล่นอยู่
อ๋อ
เหมือนเคยเจอกันตอนปีหนึ่งด้วยนะ
แต่น่าจะเล่นเป็นตัวใหม่ค่ะถ้าเล่น
โอเคครับถ้ามีโอกาสไว้เจอกันนะน้องเกล
เจอกันค่ะพี่โน
ไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
ไปเจอกันค่ะรุ่นพี่
ไว้เจอกัน
ไปเจอกันนะคะ
สวัสดีข้าว
จันทราสวัสดิ์จ้ะ
จันทรา
ไปกันเถอะเรา
อะไรใครจันทราสวัสดิ์แล้ว
พี่เจสเป็นไรอ่ะ
นอนไวจัง
เท้าสะเอวทำไมเนี่ย
อ๋อพี่เมื่อกี้ปวดเอวไปเก็บเหรียญแล้วปวดเอวปะก้มไปปั๊มเพนปวดเอวเลย ใช่ใช่ใช่ แปลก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  แต่ไม่มีอะไร
แปลกคะไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่ ไปกันได้แล้วมั้งพวกเราได้เวลากลับไป หอนอนของพวกเราแล้ว
หอนอนอะไรจะไปตีอาวุธ
เออไปตีอาวุธกันเลย ไป